นางสาวสายใจภูขามาศชาวจังหวัดขอนแก่นถูกนายหน้าชักชวนไปทำงานนวดสปาที่ต่างประเทศ
ไปทำงานแค่ปีเดียวกลับมาก็ตั้งตัวได้แล้ว เงินทองแล้วก็คล่องมือเก็บได้เป็นกอบเป็นกำ เจ๊กูว่าเธอได้ไปแล้วจะไม่อยากกลับมานะสิ
ปัจจุบันนางสาวสายใจรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประสาทมีบุตรสาวหนึ่งคนซึ่งมีอาการพิการทางสมองเพราะเป็นผลมาจากการพยายามฆ่าตัวตายของเธอแต่ไม่เป็นผลสำเร็จ
เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องแรงงานนะคะที่ถูกหลอกในหลากหลายรูปแบบ
ผู้หญิง อืม ครับ
เมื่อสักครู่นี้สปอตโฆษณาของกรมการกงสุลก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งตัวอย่างหนึ่งซึ่งมีจริงๆนะคะอย่างนี้
ครับผมครับ
ไปทำอะไรฮะอันนี้
คืออันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ผู้หญิงไทยซึ่งมีจำนวนไม่น้อยนะครับสนใจที่อยากไปทำงานในสปานะครับในสถานบริการด้านสุขภาพในต่างประเทศ
ค่ะ
ครับ
นะครับ ทีนี้ คือปกติเนี่ยถ้าเป็นสถานบริการอย่างนี้เนี่ยสปาแบบที่ มีชื่อเสียง ตรวจสอบชื่อเสียงได้มีระบบการทำงานที่ดีเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาก็ได้เงินเดือนดีนะครับแล้วไป
ครับ
ค่ะ
ทำงานมีคุณภาพแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอะไร นะครับแต่จะมีสปาบางแบบที่ไปตั้งเป็นอาจจะเป็นเล็กๆตั้งกันเองแล้วเสร็จแล้วพอถึงเวลาก็อยากจะได้ลูกค้า
ค่ะ อืม
เข้าไปใช้บริการ ก็จะต้องมีมาตรการจูงใจ
อืม
ก็จะพยายามกดดันให้ผู้หญิงไทยของเราที่หลงเข้าไปในทำงานสปาแบบนี้เนี่ยเพิ่มบริการพิเศษ
ค่ะ อืม
ขึ้นมา ซึ่งก็จะมีความกดดันในรูปแบบต่างๆ
เมื่อกี้ดู
ไม่ยอมก็ซ้อม
เมื่อกี้ดูโฆษณานะก่อนจะไปได้เนี่ยจะมีพวก นายหน้านะมาหลอกอย่างนั้นอย่างนี้ไปทำงานเงินดีคือแต่อาจจะถามว่าเขาต้องมีการวางแผนคัดเลือกผู้หญิงสาวๆไป
ครับ
ขอบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย คนใกล้ชิดทั้งนั้นนะ
อืม
คนใกล้ชิดมาพูด
ค่ะ
<laughs> คนใกล้ชิดมาบอ
ครับ
กว่าไปเถอะไปทำที่นั่นดีที่นี่ดีคนใกล้ชิดทั้งนั้นครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีแนวโน้มที่จะต้องเชื่อคนใกล้ชิด อันนี้ผมคิดว่าวิธีการก็คือว่าเราก็ต้องตรวจสอบให้ดีอย่างน้อยที่สุดเพื่อนฝูง
ค่ะ
ที่เขาไปทำมาเนี่ยมันก็ต้องถามหลายๆคนว่าไอ้บริษัทนี้เนี่ยเวลาเขาเอาไปเนี่ยทำแล้วดีไหมปลอดภัยไหมไม่ใช่ว่าไม่เคยรู้จักเลยไม่เคยถามใครเลยถึงเวลาก็หลงเชื่อคนใกล้ชิดคนเดียว
แต่ทีนี้มันมีปัญหาอย่างนี้เลยฮะเรื่องดีไม่บอกเออก็บอกแต่เรื่องไม่ดีก็ไม่บอก
ค่ะ ก็ไม่บอกกัน
ก็ต้องถาม
ใช่ไหม
ค่ะรู้ตัวอีกทีโดนหลอกไปแล้ว
กันถึงบอกต้องถามหลายๆคนต้องถามหลายๆเสียง
ใช่
ค่ะ
นะฮะ
ครับอืม
อืม
เพราะว่าพอเราตกเข้าไปทำงานอยู่ในนั้นเนี่ย
ค่ะ
มัน มันจะถูกภายใต้ความกดดันมากมายนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่สปาไทยก็มีทั่วโลก
อาจจะถึงขั้นที่มีซ้อมมีอะไรต่ออะไร
อืมฮะ
ก็จะถามว่าอย่างกรณีเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ในโฆษณาเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็กลับมาเหมือนกับถูกซ้อมถูกอะไรกลับมาก็ไม่สบายด้วยนะคะแล้วตรวจร่างกายบอบช้
โรคเข้าโรคประสาทเสียคนไปเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ำค่ะ
ซึ่งอันนี้
มี
แต่สป
ต้องระวัง
เยอะไหมคะต้องถามให้อธิบดีแบบนี้
อืม
มันมีมาอยู่บ่อยๆนะครับเพราะว่าไอ้การที่มี
ค่ะ
ผู้หญิงไทยอยากไปทำงานสปานวดนี่มีเยอะมาก
ครับ
อย่างบางทีเวลาเราไปบรรยายในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีกลุ่มเนี้ยแสดงความสนใจเข้ามาฟัง
ค่ะ
อืม
แสดงว่าเขามีคนมาติดต่อเข้าไปเยอะเราก็ถือโอกาสเตือนภัยเขาบอกว่า
ที่จะไป ครับ
จะไปเนี่ยเราไม่ได้ว่านะแต่ขอให้ตรวจสอบดีๆว่ามันน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน
ครับไม่งั้นก็ไปเป็นภาระท่านอยู่ต่างประเทศแต่สปาไทยก็เป็นชื่อเสียงทั่วโลกนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็จริงๆแล้วประเทศในยุโรปเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหายุโรปตะวันตกนะฮะ
ยุโรปตะวันตกฮะฮะ
อย่างไปสปาเปิดสปาในเยอรมันในฝรั่งเศสในอะไรต่ออะไรแล้วเขาก็อยากได้ผู้หญิงไทยไปทำงานในสปาส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาจะมีที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆคืออยู่ในตะวันออกกลางบ้างอยู่ในยุโรปตะวันออกเนี่ย
ยุโรปตะวันออกอืม
ค่ะ
ที่ส่วนใหญ่จะมีปัญหา
คืออาจจะเป็นลักษณะว่าในหน้าอย่างเงี้ยค่ะอย่างคุณเจ๊ไฝที่มาอยู่ในโฆษณาเนี่ยนะคะก็จะ
ครับ
วางแผนมาก่อนละรู้ละว่าจะต้องคัดเลือกสาวๆไป
อืม ใช่ อืม
นะคะมีคือวัตถุประสงค์
หน้าตาดีหน้าตาดีๆหน่อย
มีนัยยะตั้งแต่แรกละ
อืมครับ
เพราะว่าจริงๆอย่างที่ท่านอธิบดีลุงแจ่มพูดเมื่อกี้ว่า ถ้าสนับสนุนดีๆเนี่ยแรงงานไทยที่มีฝีมือด้านการนวดแผนไทยใช่ไหมคะทำดีๆเนี่ยโอ้โหมีชื่อเสียงมาก
เป็นสิ่งที่เราจริงๆฝ่ายรัฐทางภาครัฐก็อยากจะ สนับสนุน
ๆค่ะ
ให้สปาไทยไปเปิดในต่างประเทศเลยด้วยซ้ำ
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้ายังไม่ถึงขั้นนั้นหรือว่าในประเทศที่เราไปแล้วซึ่งเราเห็นว่ามัน มีแนวโน้มที่ดีเนี่ยเราก็ไปกันแต่สมมติในประเทศเล็กๆที่เราว่ายังไม่เห็นแนวโน้มเช่นในยุโรปตะวันออกก็ดีในตะวันออกกลางก็ดีเรายังไม่ได้ทำก็มีคนท้องถิ่นทำ
ฮะ อืม
นี่พอคนท้องถิ่นทำเนี่ยบางคนทำก็แบบเล็กๆแล้วมีแข่งขันกันแล้วก็ให้นายหน้ามาเอาตัวผู้หญิงไทยไปแล้วก็พอเข้าไปอยู่ในนั้นปั๊บก็มาบีบให้เขาไปให้บริการเพิ่มเติม
ครับ อืม ครับ
ค่ะทางป้องกันล่ะคะหมายถึงว่าถ้าอย่างนี้เรารู้ต้นสายปลายเหตุว่าจะมีกลุ่มที่เป็นนกต่ออีกทีในหน้าในประเทศเราเนี่ยที่เป็นคนหลอกคนกันเองไปเนี่ยนะคะมาจัดการตรงนี้ก่อนได้ไหมคะ
คืออย่างแรกเนี่ยเขาต้องเรียนรู้ที่จะ ดูแลตัวเอง
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าพอมีคนใกล้ชิดมาบอกว่าให้ไปเธอก็เชื่อแล้วก็ไป
ค่ะ
คือเมื่อมีคนใกล้ชิดมาตรวจสอบ มาคุยชักชวนเนี่ยมันต้องดูว่าเฮ้ยเงินขนาดนี้มันจริงหรือที่จะได้มากมายมหาศาลส่วนใหญ่พวกนี้จะบอกว่าโอ๊ยงานสบายเงินดีแล้วก็จะไปกัน
อืม อืม
ให้ตรวจสอบเพื่อนฝูงญาติพี่น้องที่เคยไปหรือเคยมีประสบการณ์นั่นอันที่หนึ่ง
อ๋อครับ
ค่ะ
อันที่สองตรวจสอบกับกรมการกงสุลได้
ค่ะ
ครับ
เพราะเราจะมีข้อมูล
อืม
แล้วสมมติเขาบอกว่าให้ไปทำต้องถามด้วยว่าทำที่ไหนทำอย่างไร แล้วก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยถามเรามีสถานทูตอยู่ในประเทศต่างๆทั่วไปหมด
เข้ามาถามที่กรมการกงสุลก็ได้นะคะ
ครับที่กรมการกงสุล
อืมที่
หรือว่าอาจจะเปิด
ฮะ
Google ลองดูชื่อบริษัทหน่อยมีตัวมีตนไหม
คือส่วนใหญ่แล้วบุคคลที่ จะถูกหลอกไปเนี่ยไม่ได้ใช้ Google เพราะฉะนั้นเนี่ยโทรศัพท์มาถาม
ถ้าดูสักนิดจะรู้ใช่ไหม
มาถามเลยมาถาม
เพราะว่าไม่
ค่ะ
อธิบดีเนี่ย
บางทีเนี่ย ชื่อพวกนี้มันอาจจะไม่ปรากฏแต่ว่าเราเนี่ยได้รับการร้องเรียนอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกได้เลยว่าถ้าไปประเทศนี้นะถ้ามีชื่อพวกนี้โอ้ถอยห่างไปได้เลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเคยเจอมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มีแบ็คลิสต์ไว้อยู่จริงๆแล้วค่ะ
อืม
มีผู้หญิงไทยเคยหนีออกมามาขอให้สถานทูตช่วยเหลือมีมาแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเข้าไปหรือเราอาจจะบอกได้เลยว่าถ้าเขามาชวนให้ไปประเทศนี้นะ เรารู้ข้อมูลว่าประเทศนี้เนี่ย 99% เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเราก็บอกอย่าไป
ค่ะ ค่ะ
หาไปที่อื่นดีกว่า
ได้เข้าไปช่วยเหลือยังไงบ้างคะในเคสแบบนี้กรณีแบบนี้เนี่ยที่ถูกหลอกไปแล้วแล้วแบบอุ๊ยไหวตัวทันเนี่ยจะกลับมามีเข้ามาร้องเรียนที่สถานทูตที่ต่างประเทศ
คือในกรณีที่สถานทูตได้รับแจ้ง
ค่ะ
ว่าเขา ถูก บังคับ
ค่ะ
ใช้กำลังอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยเราก็เอาติดต่อเจ้าที่ทางการบ้านเมืองท้องถิ่นเนี่ยเข้าไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปช่วยผู้หญิงไทยออกมานะฮะเราก็จะทำกันอย่างนั้นเลย
อืม ค่ะ ได้ช่วยเหลือไปหลายกรณีไหมคะ
หลายกรณีครับเราก็ได้ไปช่วยกันอย่างเต็มที่แต่ที่สำคัญคือโอกาสที่เขาจะได้แจ้งให้เราทราบเนี่ยบางทีเขาไม่มีโอกาสเพราะเขาถูกขังถูก
ค่ะ ค่ะ
ใช่
จองจำถูกอะไรไว้อย่างนั้นเนี่ยซึ่งจะหาโอกาสให้ออกมาโทรศัพท์หาเราเนี่ยก็ยากแต่ถ้าโทรศัพท์หาเราได้เนี่ยเราเข้าไปช่วยทันที
ค่ะ ค่ะ พร้อมช่วยแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าญาติที่อยู่เมืองไทยติดต่อญาติพี่น้องที่ไปทำงานเป็นแรงงานไม่ได้เริ่มสงสัยแล้วลูกสาวฉันถูกหลอกหรือเปล่า
ครับ
อืม
น้องฉันพี่ฉัน จะตรวจสอบยังไงหรือว่ารีบมาแจ้งเบาะแสกับสถานทูตไทยที่อยู่ในต่างประเทศนั้นๆได้เลยหรือเปล่าคะ
คือญาติพี่น้องเองบางทีก็ไม่มีข้อมูลว่าคนของตัวเองเนี่ยมาทำงานอยู่ที่ไหน
อ๋อไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลยมีจำนวนมากเลยที่บอกว่ารู้ว่าไปประเทศนี้แต่ไปไหนไม่รู้เมืองไหนไม่รู้ไปทำที่ไหนก็ไม่เคยรู้
ค่ะ
รู้แต่ไปนอก
รู้แต่ไปนอก
อืม
แล้วเราเองเนี่ยเจ้าตัวเองเนี่ยเวลาไปทำงานต่างประเทศเนี่ยก็ไม่เคยรายงานตัวกับสถานทูตสถานกงสุลใหญ่
เวลาไปไม่รายงานแต่เวลาเดือดร้อนนะต้องขอความช่วยเหลือนะคะ
ไม่เคย ก็ถึงอยากจะใช่ไหม เนี่ยคือผมก็อยากจะบอกว่าถ้าจะไปไหนไปต่างประเทศแล้วแล้วจะไปทำงานที่นั่นเนี่ย
ใช่
ค่ะ
บอกเราซะหน่อยอย่างน้อยที่สุดเมื่อญาติติดต่อมาเราได้รู้ว่าอ๋อ
อยู่ที่นี่
มีอยู่ที่นี่นะเราจะได้ไปดูแลช่วยเหลือญาติบางทีเนี่ย มาหาเราเนี่ย บอกว่า ปกติน้องสาวเนี่ยติดต่อมาเป็นการประจำ บัดนี้3 ปีแล้วไม่ได้ติดต่อมาผมก็ความรู้สึกช้าไปหน่อยนะ3 ปีไม่ได้ติดต่อแล้วค่อยมาหาอะไรเงี้ย
อ๋อนี่หาลำบากไหม
ครับ ประเภทนี้ยังมีไหมฮะกลับไปเป็นคนกลับมาเป็นกล่อง
อ๋อมี
ยังมีอยู่ไหมฮะ
ก็บางคนนี่ก็ไปฆ่าตัวตายนะฮะประเภทอยู่
อืม
อ๋อ
ภายใต้ภาวะความกดดันแล้วก็ ก็ฆ่าตัวตายอยู่ไม่ได้หรือบางทีอาจจะถูกซ้อมอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่ฮะหรือ
ค่ะ
อืม
ว่าแรงงานไทยไปแล้วก็ปรับตัวไม่ได้ก็จำนวนไม่น้อยก็อย่างที่เนี่ยไปไหลตายบ้างอะไรบ้างซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องคุยกันต่อไปว่าเขาจะเตรียมตัวยังไง
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญฮะที่ว่าจะรู้ต่อไปอีกแรงงานอีกประเภทหนึ่งก็คือไปรับจ้าง ใช่ไหมฮะในเกาหลีในไต้หวันในตะวันออกกลางวัฒนธรรมมันแตกต่าง
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไปติดคุกก็เยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่ไต้หวันจะติดคุกก็หลายคนเพราะเรื่องนิดหน่อยที่เป็นเรื่องไม่เข้าใจกันทางวัฒนธรรม
ใช่ใช่ บางทีเนี่ยระเบียบเขาอาจจะบอกสมมุติว่ามีเครื่องมือเครื่องใช้เศษเหล็กเศษอะไรที่ทิ้ง
อืม
ค่ะ
อยู่เนี่ยเราก็ไปเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนกับว่าอาจทิ้งแล้วนี่แต่สำหรับบางประเทศเนี่ยไอ้พวกนี้ยังเป็นทรัพย์สมบัติของบริษัทเขาอยู่
อืม
ค่ะ
ไอ้เราก็ไม่รู้เรื่องเราก็เก็บมาก็กลายเป็นเรื่องว่าเฮ้ยเหมือนกับไปขโมยของเขาลักทรัพย์เขาซึ่งจริงๆ
ลักทรัพย์ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วความแตกต่างทางวัฒนธรรมเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหา
ติดคุกเลย ครับหรือแม้แต่วิธีการทำงานใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่
เห็นมีเกาหลีใช่ไหมฮะที่มันจะมีปัญหามากเกาหลีไต้หวัน
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกประเทศเขาจะมีวัฒนธรรมของตัวเอง
อืม
วัฒนธรรมการทำงานวัฒนธรรมของนายจ้าง
ค่ะ
ซึ่งนายจ้างเกาหลีไม่เหมือนนายจ้างอาหรับนายจ้างอาหรับก็ไม่เหมือนนายจ้างไต้หวัน
อืม
เพราะงั้นเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยมันมีวัฒนธรรมที่ต่างกันสภาพการทำงานก็ต่างกันนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะเตือนภัยก็คือว่าเวลาเราจัดสัมมนาในต่างจังหวัดเนี่ยพูดถึงเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนไปทำงานต่างประเทศเนี่ยอยากให้มาฟังกันเยอะๆ
ค่ะ
อืม
คนที่จะไปทำงานต่างประเทศต้องฟัง
คือมีจัดอบรมให้ความรู้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
กับแรงงานก่อนไปทำงานต่างประเทศเป็นหลักสูตร2วัน3 วัน
ปีหนึ่งปีหนึ่งมีสักกี่คอร์สคะ
ปีหนึ่งเราทำหลายหนฮะโดยไปตามจังหวัดต่างๆซึ่งเป็นจังหวัดที่มีกลุ่มเป้าหมายของคนที่อยากไปทำงานต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็จัดหลักสูตรให้
อืม
เราเอาหาคนมาบรรยายแล้วก็ในเรื่องต่างๆมากมายที่จะทำเป็น
สอนเรื่องอะไรบ้างคะ
อย่างแรกคือวัฒนธรรมการทำงาน
ค่ะ
ประเทศนี้หน้าตาเป็นยังไงคนเขาอยู่ยังไงเขากินยังไง วัฒนธรรมของนายจ้างเป็นยังไงคนท้องถิ่นเขาเป็นยังไงสภาพความเป็นอยู่มันหนาวมันร้อนมันเย็นมันอุ่นเป็นยังไงนะฮะ
เกาหลีเป็นไงฮะเห็นบอกเกาหลีจะมีปัญหาเยอะ
เกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่ นายจ้างเนี่ยจะเสียงดัง
ค่ะ
แล้วก็เวลาไม่พอใจอะไรก็จะคล้ายๆว่าปากว่ามือถึงก็เป็นวัฒนธรรมเกาหลีอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่
ค่ะ
แต่ของเขาเป็นปกติแต่คนไทยนี่ถ้ามา
เป็นเรื่องปกติของเขาแต่
ตบบ้องหู
สมโทษนะตบ
มาตบ
อ่า
หัวอย่างนี้นะ
หลังตบหัวอะไรเนี่ยโอ้โหโกรธ
รับไม่ได้นะคะแต่ว่าจริงๆก็รับไม่ได้นะคะ
ชกเลยใช่ไหม มันก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะ
มัน
แล้วเสร็จแล้วพอ
วิวาท
ค่ะ
โกร
ติดคุก
ธแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็ไปกดดั
จริงๆก็ ไม่ไหวนะ ค่ะ ค่ะ
นรู้สึกเศร้าว่าโหนี่อะไรวะฉันทำงานแล้วยังจะมาทำอย่างนี้กับฉันนี่
อืม กินเหล้า
กินเหล้า
อืม
พอกินเหล้าเสร็จเช้ามายังไม่ส่างทำงานไม่ได้ก็โดนอีก
ทำงานไม่ได้
ค่ะ
อ่า
มันก็เป็นวัฏจักรแบบ